สวัสดีครับสุพี่แมนเป็นแฟนกันคือเก่าย้อนพี่น้องซุ่มเจ้ามาลานลาบแมนคือเก่านี่แหละเนาะ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
ไปแล้วบรรยากาศไป
อันนี้ผู้ใดสั่งปะ
อันนี้เพิ่นสั่ง
บ่ เขาเอาบ่
เอาต้มปลา
เอาผมต้มปลาด้วยกัน
ก่อนเหรอ
แมนได้บ่ อันนี้รัดคิวรัดคิวเดี๋ยวปาก
กลับบ้านบ่
เอาก่อนคิดก่อนก็ได้ไป
ท่านอยู่ไสเนี่ย
ได้เลย
เขาสั่งยังแน่ก่อนต้มปลาต้มตำ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งตำบักหุ่งครับ
มา
มาให้เกาครับมาให้เกา ผมตามครับ ป้ามีสูตรบ่เนี่ยคือเฮ็ดแซ่บเนี่ย หรือหรือปลาแดกแซ่บบ่หรือมันก็ต้องมีสูตรแล้วเนาะป้าเนาะ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ของครัวแม่ครัว แซ่บ โอ้นี่ปลาร้าครับปลาแดกมันแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ใส่หลายเกินไปก็สิเค็ม แต่บ่เคยเค็มจักเทื่อได้พอดีได้ป่ะ
เคยเทียบมันบ่
แม่นครับ แม่นพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมาเอา เพราะว่าน้องจะเอาก่อนบ่
โอ้อีปูอีปู
เออ ไอ้น้องก่อนบ่
กระปูกระปู
เพราะว่าหกโมงเขาจะมาเอาแหม
อ๋ออีกรถนี่ดอกครับ
มันเป็นจักโมงแล้วลูก
อีก อีกหกนาทีหกโมง
หกโมง
ได้ยี่ดอก ก็เบิ่งครับขอเบิ่งไกลๆนี้นะครับป้า แซ่บแซ่บ มันเฮ็ดกินแซ่บเนี่ยยิบยิบเครื่องปรุงอ่ะมันกินพอดีมือเลยเนาะ โอ้ไหนล่ะครับ
พอก่อน พอก่อนลูก
น้ำลายแตก
ส้มตำมาต้มมา ตอนอะไร
มาบัดนี้
เอาไปก่อนลูกเอาไปก่อนเดี๋ยวมาต้ม
ครับ โอ้แซ่บแซ่บ ฮ้อน
ก่อนได้นี่เด้อ
อันนี้ปากเรารัดคิ้วให้อย่าปากอย่าปาก
คือไปปาก ตอนแห้งก็ได้
อย่าปากเลยอย่าปากเลยพี่น้อง
โอ้
แล้วก็ทำใส่
ครับผมอยู่ไสล่ะ
อ่า นี่ครับ
นี่ละ อ๋อเปิด
พร้อมแซ่บตัว พอแล้วไม่ก้อยอีกจานหนึ่งก็พอละ เลยครับป่าเราเห็ดไว้ไว ขนาดเราเห็ดสองคนน่ะ
ปล่อยนะคะลูก
เอาเอา
ครับเอาก้อยผมแม่
เอาเอาก่อยนะครับ
จับได้ป่ะแม่
ที่หนูก็บ่เห็นเอาเลยบ่
ฮะ
ไม่สับเอาเลยบ่แม่
เอา
มามามาครับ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 
เอาเห็นเลยเห็นเลย
แม่ติดลูกแม่ติด
ไปเบิด เอาจัดจัดเลยเอา
โอ้ของแท้ครับ
ครับเอา โอ้ขาดแล้วบัดที่ไหน
มันค่ะ ได้
จัดเลยแม่จัดเลย
คิวให้ก่อน
ครับผม
ของแท้มื้อนี้ของแท้ อันนี้จีสูตรไดนอนครับเนี่ย
ฮะ
สูตรไดนอนเนี่ย
สูตร
รับ
ลืม ยังก็ สูตรลืมกิน แซ่บครับแซ่บแน่
อันนี้เพื่อนยังก็ไอ้ ลาบยโสซิ่งมาเนี่ยหรือลาบ น้องบัวซิ่ง น้องบัวซิ่งไอ้ศรีสะเกษกินได้ไหมเด้อ
เออศรีสะเกษซิ่ง
เดี๋ยวให้มัน เปิดตักไปเลยครับ อันนี้อันนี้มีสูตรมีเคล็ดลับยังวะเนี่ย
ฮะ
มีสูตรมีเคล็ดลับยังวะ
โอ้ยบ่ต้องรับ อยากได้หยังใส่เอารส
ยับใส่ยับใส่
มักแซ่บก็ใส่แซ่บมักเค็มก็ใส่ปลาร้าหลายๆมักนัวก็ใส่ ผงชูรสหลายๆอืมอย่าขมครับ
แต่จะผมคักเด้อ คือคุณแม่กินผมบ่ไข่อะไรปานใด
ว่าได้บ่บ่ได้ยินบ่หวานกินลมขมเป็นยา
ไม่บานเป็นลม
แต่ถ้าเรากินชาเจ้าจะเมา
โอ้โหโอ้
เป็นแต่ในคลิปเนาะมื้อนี้มาเฮ็ดเองแม่นบ่
นะครับ
โอ้คักแล้วเนาะ
ทำเองของแท้ของแท้ เป็นพ่อหรอบ่
ต่อไปมักตัวนี้บ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันนั่นจะไหล
ฮะ
พอแล้ว
เดี๋ยวค่อยแบ่งสัดส่วนก่อน จะได้กินง่ายๆนะถ้าเขากิน
อ๋อ
มันจะได้เป็นคำเป็นคำแต่ได้ความหมาย เอาโอเคละเอา เอาตับยังไง โอ้เอาหลายบ่จะมักหลายบ่
บ่บ่
พอดีเนาะ
แม่น
เอาหนึ่งพอได้ พอได้จำเนาะ
แม่น พอแล้วละ
เอาพอได้จำพอได้จำ แต่ผมมีสอนขออนุญาตเด้อ
ไม่ มาจับเลยไปยังล่ะพี่น้อง นั่นละนั่นน่ะพอ
อ๋อ
ต้องใช้หลาย
อันนี้เด้อ
ยังอีกอ่ะ ผักขี้เลี้ยว
ผักซีอิ๊วเอาบ่ น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเนาะ
เล็กน้อย
พอได้ครบเครื่องมันจะน้อย
นั่นละนั่นละ
เอาละตอนนี้แหละเนาะ พอได้
ป้าก็บอกให้ คนหูจักเขาติดตามได้ไหมเด้อ มีแต่ลง
ติดตามเจ้าคนทางบางบัวติดตามไปเนาะธรรมดาเด้แม่ป่ะ
มีแต่ลงไอ้ ลาดป้าดิละ
ของลูกให้ผู้ใดติดตาม
พอแล้วพอแล้ว
เอา
โอ้ยหิวเขาหิวเขาพอแล้วพอแล้ว
ยกข้าวเราเตะพอแล้วเนาะ โอเค โอ้ ได้ละบัดนี้เอาหม้อเฮาบัดนี้
อันนี้ลาบเป็ดมาเนี่ย
นี่แหละคนอีสาน บ่เคยถิ่มกันบ่เคยแล้งน้ำใจ
แม่นบ่
อยู่ไสก็กินคือเก่าสบายสบายเฮา
ใส่กันเฮ็ดใส่กันกิน
เออคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือ
โอ้
โอ้โห
ลาบเป็ดลาบเป็ด
รายการได้ไหม
เฮ็ดมึงรู้แซ่บบ่
ฮะ แม่นบ่
มึงรู้
พอดีแล้วว่าผมมา
แซ่บบ่ใส่หยังอีกบ่
เพื่อนหนักอยู่นะ ขออนุญาตนะครับ โอ้ยแต่ แต่ไม่สอนหน่อยเอาใส่กันนะก็ได้ มาแซ่บเลยแม่
ขาดหยังบ่
เอาคอยปรุงเอาคอยปรุงเอา
เปรี้ยวบ่
ผมมาแซ่บแล้วแม่ประมาณนี้แหละครับผม เอาเลยแม่เอาเลย
เอาปรุงปรุงไปเลยปรุงไปเลยเอา
ทำเลย อันนี้เกลือป่ะแม่ผมรส อ๋อ
รสรส ไม่บอกได้หรอก โอ้ยหิวข้าวหิวข้าวพี่น้องเลย
ของครัวบ้านเขาใช่ไหมเนี่ยครัวเองบ่
ปลาน่ะปลา
เจ้ามักน้ำปลาอยู่บ่
ดีดีดี
ฮะ
ดี
เดี๋ยวหาดีก่อน ปลาได้แล้วเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าบ่ขมมากกันบ่
พอแล้วพอแล้ว
โอเค บ่ขมคักเนาะอันนี้เพี้ยเนาะ
พอ
บ่ขมคักกันบ่โอเค
โอ้โหพากันพี่น้อง อืมหิวหิวหิว
เหนียวเหนียวเลือดน้อยนึงบัดนี้
หิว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  หิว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 
ไปเลือดไหลป่ะครับ
พอแล้วพอแล้ว
พออาจจะเนาะ
พอจะพอต้องไล่
ระดับหอมมันหอมนั่นอยู่ไหน
นั่นแล้ว
โอ้พี่พี่
ทางไปตะเกียง
บอกเขาจะซักก่อน
ตะเกียงแม่เขาตอนนี้
นี่
นี่เด้เอาไทยบ่ บ่บ่ไทยแล้วตัว
ไปแล้ว ได้แล้ว
เอาคิดเบิ่งคิดเบิ่ง
เอา โอ้ขาดเลยนะเฮา
เฮ็ดคิดเองเนี่ยเนาะ
ได้กันเองกันเองสบายสบายเลยเฮา
สบายสบาย สบายสบายสบายให้บ้าง ไปไหน
บัตรนั้นพอดี
พออ๋อมันยังไว้ใจตัวเนี่ย
ไว้ใจครับ อ่ะโอเค ไป
จานจานจานอยู่ไหนจาน
ไปจานเลยผมมารับ
ในที่สุดก็มาแล้วครับ ลองหน่อยนะ ไปไหน ได้อยู่เป็นบ่ ไปไหน ได้ให้กันแม่นบ่
โอ้สุกปลานี่หายห่วง
เบิ่งลอง ลองชิมก่อนลองชิมก่อนก่อนข้ามก่อนครับ
เอ้ย กินมันมากรสชาติอะไรกินมัน
อืมครับ ครับ เอา
มักนำเลย
บอกพี่หน่อมาเออพี่หน่อมากินหอมเนี่ย
มาครับผู้ใดกำลังหิวข้าวผู้ใดกำลังบ่ได้กินข้าวผู้ใดกำลังหาแนวอยู่แนวกินยังบ่ได้กันสิครับ ความสุขก็คือการได้กินของอิ่มๆแซ่บๆนี่แหละเนาะ วันนี้ครับมาเฮ็ดเองกินเองนักเลงพอมาครับ ผมมาเหยียบเลย ไม่ได้เกิดหน่อยนะครับไปก้อยนะครับ โอ้ทำเหยียบเลย อือหือ
ใช่ไหม
ครับ อืม เฮ้ยเนาะ
แต่หลายครับ
น้ำเย็นกันต้มปลา ใช่ป่ะต้อง เออเฮ้ยก็ยังไง
โอ้ยข้าวอยู่ร่องต้มปลา
ตั้งแต่เนี่ยก็บ่ปากบ่เบา
แซ่บ
ปะโถฝีมือเจ้าของ
อืม มาบ่มีข้าวไม่อย่างเนาะหอมลำเนาะ
แซ่บครับผมมา เอาโอเคครับเดี๋ยวพ่อท่านเจ้ากันขออนุญาตบาดข้ามกินข้าวกัน บอกพี่น้องนะเป็นพี่น้องที่มากินข้าวเนี่ยครับ
มาเลยครับเด้อผู้ใดหิวข้าวก็มากินน้ำกันครับ มากินข้าวแซ่บๆนี่แหละเฮา ทำยังไงเนาะ
ครับ
อืม
ไป
อืมอืม
โอเคครับ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ